ขอต้อนรับเข้าสู่ Thanaboon Thai YouTube ก่อนที่จะไปรับชม กด Subscribe หรือกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปดีๆ ให้กับท่านผู้ชม ต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ มาพบกันคุณหวยไทย YouTube นะครับ วันนี้เรามีสำนักดัง ตัวเลขจากปฏิทินจีน นะครับ งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เลขสามตัวมี หกแปดห้า หกห้าสาม แปดห้าสี่ แปดสองหก ห้าหกเก้า หกสี่เจ็ด เลขท้ายสองตัวนะครับ มี หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าแปดนะครับ ก็ลองไปวิเคราะห์ นะครับ เลขตรงกับ ในใจของท่าน ที่ชอบกันอยู่หรือเปล่านะครับ ลองไปดูกันฮะ ทางช่องของเราก็นำเสนอเป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณข้อมูลนะครับ จาก ตัวเลขจากปฏิทินจีนนะครับ เข้ามารับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา คำเตือนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณแล้วก็ใช้สติในการเล่นนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี